ผมคิดว่าผมก็ไม่ใช่คนหน้าใหม่ที่นี่เนาะก็ได้ร่วมงานกันมาพอสมควร วันนี้ก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งที่ได้เข้ามาร่วมงานกัน ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะให้ความร่วมมือกับทุกๆท่านให้ดีที่สุด ในการทำงานร่วมกับท่านผู้ว่ารองผู้ว่าแล้วก็ผู้บริหารทุกท่าน ผมยืนยันในเจตนารมณ์ในการที่เราจะเข้ามาทำงานในครั้งนี้ กับคณะกรรมการทุกท่านเพื่อบริหารองค์กร แล้วก็นำพาองค์กร เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรนะครับ ไปในทิศทางที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะมีความสามารถในการดำเนินการ ผลักดันในทุกๆด้านไปให้ได้ ก็ขอให้พวกท่านมั่นใจในทีมผู้บริหาร ขอให้ตั้งใจในการทำงาน ผมยินดีเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับพวกท่านทุกคนในการกระทำหน้าที่ที่ท่านตั้งใจในที่ดีที่สุด สิ่งที่เรามองนะครับ อันดับแรกที่อยากจะจะทำตอนนี้สวัสดิการของพนักงานใหม่หรือสวัสดิการของพวกเราเนี่ยยังดีไม่เท่าที่ควร ก็จะพยายามจะผลักดันในเรื่องนี้ให้กับพวกท่านทุกคน เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจ ในการที่ให้พวกท่านกระทำงานในหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในเรื่องอื่นๆ ผมเชื่อว่าพวกท่านมีความสามารถที่ดีที่สุดแล้วที่มาอยู่ตรงนี้ได้มาเป็นผู้บริหารได้ทุกคน ผมคิดว่าไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมเชื่อว่าความสามารถพวกท่านสามารถที่จะนำพาองค์กรไปได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้พอนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ